แต่แป๊บนึงนะเดี๋ยว set stream ก่อน
อุ้ยได้แล้วโปโลผ่าน
กำลังเมาสนุกเลยอ่ะกับผู้ชาย
โอ้ยโปโลได้อันเดิมอ่ะ ได้หมวกอันเดิมอ่ะไม่ลดเลย
เอาแล้วยังไม่ได้แก้ชื่อเลยอ่ะ stream เนี้ย ชื่อมันจะทับกันไหมเนี่ย แก้ไขเป็น 3.1.1 3.1.5 บันทึก เอาน้ำออกแป๊บว้าย
เอาน้ำออกแบบ
อุ้ย
ไว้
อุ้ยมีอะไรให้ช่วยไหมคะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
<laughs>
มีอะไรให้ช่วย ไหมคะ เราว่างค่ะ
โปโลเยี่ยวมาก
สะดวกนะ อยากช่วยเหลือ
โปโลเลยเรายังไม่ลอยชั้นเลยอ่ะ
เอออยากช่วยเหลือ
โปโลเขาคุยอะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
อยากช่วยจริงๆนะ
Lost IELTS
อยากช่วยจริงๆนะ
Lost IELTS คืออะไรอ่ะ คือเขาทำไมอ่ะ Lost IELTS คืออะไรไปต่อเหรอ
ก็ปลาหมึกไงรอไดเอลก็คือปลาหมึกไงไปร้อยชั้นก่อนไหมไปร้อยชั้นก่อนดีกว่า
85หรอ เอาไป Lost IELTS ก่อนโปโลไป Lost IELTS
ทำไมไปร้อยชั้น
105ไหวไหมอ่ะ
ร้อยชั้นง่ายกว่านะ น่าจะชัวร์กว่า อ่ะได้
อืม
รอไดเอลก็ได้นะ
อุ๊ยเราลืมไปว่าครูโอ๊ตรอแป๊บหนึ่ง แต่ทันไหม
อ่ะเหรอ โค้ชบอกว่า
เดี๋ยวครูโอ๊ตโดนแบนแน่เลยอ่ะโปโล
ขอเปลี่ยนแบตแป๊บหนึ่งนะคะโค้ชบอก
โปโลครูโอ๊ตจะโดนแบนไหมอ่ะลืมอ่ะว่าครูโอ๊ตบอกรอแป๊บหนึ่ง
โดนค่ะโดนนะเพื่อนซวยเพราะเรานะเราทำใจนะ
โอ้ยกดผิดนะทำไงดีอ่ะ ทำไงอ่ะ รู้ตัวมาตลอด โปโลทำไงดีอะครูโอ๊ตมาทันไหมครูโอ๊ตมาทันเร็วๆครูโอ๊ตมาเร็วมากดเร็ว
หนูกดแล้ว
ก็เหลือครูโอ๊ตที่ครูโอ๊ตไม่กด ครูโอ๊ตจะโดนแบนไหมอะ โปโลทำไงดีอะ ไม่ทันหรออะ ไปอันอื่นก่อนเหรอ
อืมคิดไม่ออกค่ะ
ไปลอยชั้นเหรอ
แล้วฉันก็ต้องพึ่งครูโอ๊ตอยู่ดีนะแม่
ไปลอยชั้น
นะก็ต้องพึ่งนะ
ก็รอครูโอ๊ตนั่นนะ งั้นรอครูโอ๊ตแบบ
อุ๊ย
อยากช่วยจริงๆอะไร
ATK 30เพน3อะแรง MATK บวก6
ลดนะ
ได้หน้ากากอุ้ยได้หน้า
โปโลได้หมวกซ้ำอ่ะ
ของหนู
ได้หมวกซ้ำอ่ะ
ได้ MATK มา12ไม่ซ้ำสักอันเลยแม่ของหนูอะ
หรอ
จริงไม่ซ้ำเลย
กูได้หมวกซ้ำอะ ไป Endless Tower โคดมาอย่าง โปรโค้ดมาแล้วบอกนะ
ไปนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โปรโค้ดมาอย่าง
มาแล้วค่ะ
เย่งั้นไปร้อยชั้น
ไปร้อยชั้นก่อนดีกว่ามันได้คงได้ของ
อืม
ขอให้ได้ขวาน ขวานอะไรอ่ะ ขอให้ได้ขวาน doppelganger จะเอาไปเจาะรู
เหมือนเราเล่นกันอยู่เท่านี้เลยอะโปโล
ใคร กี่คนสาม
เหมือนเรา ทั้งกิวเราเล่นกันอยู่เท่านี้
ทำไมไลฟ์แต่ไลฟ์มนก็มาบริจาคไม่ใช่หรอแม่
เออเห็นไลฟ์มนต์เข้ามาตลอดเลยแต่นางไม่ค่อยมาเล่นปะ
เออเหมือนแบบว่าปกติเพื่อนเขาเล่นช่วงเวลานี้แล้วก็พอพวกเราเข้ามาเขาก็เลิกเล่นช่วงเวลานี้ไปอะค่ะก็คิดว่าอาจจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเนาะ
ไม่คาดเคลื่อนคือเขาเกลียดเราจบ
<laughs> ก็จะมี
เอาอะไรมาคาดเคลื่อนก่อน
ก็จะมีแค่คนจิตแข็งเท่านั้นนะคะที่ทนน้องโปโลกับน้องโวยวายได้นะ
<chuckles>
<laughs>
เท่านั้นเลย
เลยนะคนจิตแข็งเท่านั้นนะ ขอคนไม่งอแงเพิ่มนะ ขอคนไม่ฮอร์โมนตกนะ
ฮอร์โมนตกแล้วมันเหงี่ยวอะมันหงุดหงิดหรอ
คุณฮักมายังคะคุณฮักขอโทษทีค่ะ restream ใหม่
คุณฮักสวัสดีค่ะ คุณฮัก เป็นจังใดกันเนอกความฮัก
มีขอวาร์ปด้วยนะ
ซิลิคอน
ขอวาร์ปเก่งนะ ไม่ให้หรอกนะกันซีน
เขาจะไอ้นี่ไหมอะ
ชื่อน้องกันซีนเราคือน้องกันซีนนะ
ขอ <chuckles> ใครขอวาร์ป
คุณฮักค่ะ คุณฮักมาขอวาร์ปเชบอมเบย์
ขอวาร์ปใคร
ขอวาร์ปเจ
จริงเหรอ
แต่หนูบอกไปแล้วว่าเจเสียแล้ว
<chuckles>
กู้ภัยโทรมาแจ้งเมื่อกี้หนูบอก
เดียว
เขาก็เลยไม่ได้ติดต่ออะไรมาอีกค่ะ
เดียว <chuckles> มึงนี่มันเป็นคนชั่วจริงๆเลยนะดราม่าเดือดด้วยนะ
สำหรับใครที่เข้ามา
เห็นไหมจั่วด้วยหัวอันนี้คือขนลุกไหม
สำหรับใครที่เข้ามาก็ พบกับพวกเราได้นะคะเกือบทุกวันนะแม่เนาะพวกเราก็
เข้า
live เกือบทุกวันจริงๆค่ะ
เออใช่ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ไงเสาร์อาทิตย์ไม่ค่อย live
แต่ก็มีไลฟ์นะเสาร์
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่บางเสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่
ถ้าไม่ติดธุระอะไรกันก็มาเล่นกันอยู่แล้วแหละกันตลอด
คงอยากให้ประกันสังคมมีแบบสวัสดิการ ลงดันเราได้โอทีเพิ่ม
ฮะเดี๋ยวนะ หมายถึงว่าเราก็ต้องไปทำงานโอทีเหรอคะ
โอทีลงดัน ไม่เราสมมุติเราพาคนลงดันอย่างเงี้ยเราแบบสวัสดิการประกันสังคมคือให้เป็นโอทีไง เราเหมือนเราทำงานอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ๋อให้เป็นค่าโอที อืมอืมอืม
ใช่เวลาเราลงดันน่ะนึกออกปะ
เพราะมันก็คือการทำงานเนาะ
ใช่ มันยากนะมึงลงดัน
หรอ ถ้าให้หัวหน้าหนูมาทำหัวหน้าหนูก็ไม่มีปัญญาทำนะหนูพูดเลย
<laughs> หัวหน้ามึงไม่เล่นแล้วเหรอ
เออทำไม่เป็นนะก็มีแต่พวกเรานะทำได้นะคะการลงดันร้อยชั้นนะพูดตรงๆนะ
จริงเหรอ กูไงกูเป็นหัวหน้าไง
มัน เออมันก็ควร
กูเล่นกูลงได้กูพาน้องในแผนกกูลงดันเงี้ยหรอ
อ่าได้ งั้นก็ได้
แล้วกูได้โอทีเพิ่มเงี้ยหรอ
ก็ได้ค่ะได้เหมือนกันถ้าใครทำได้
ขอค่าโอทีลงดันค่ะเพราะว่ามันเป็นการทำงานเหมือนกันเนาะ ขอแบบโอทีแบบ20เท่าอ่ะนึกออกไหม แล้วก็ขอแบบประกันสังคมมีสวัสดิการไอ้นี่ แจกการ์ด MVP อาทิตย์ละใบ
หนึ่งตำบลหนึ่งมิสเทสนะคะ
<laughs> ก็จะเอามีเทสอยู่อย่างนั้น โปโลเป็นอะไรกับมีเทส
สำหรับใคร
แบบมีเทสให้ได้เลยชีวิต
สำหรับใครที่แบบว่า ยังไม่รู้นะคะว่าน้องโปโลมีการ์ดอะไรบ้างน้องโปโลก็จะเปิดมิสเทสให้ดูนะคะว่าน้องโปโลมีแล้วเนาะ
ก็มึงแนบมีเทสไปอยู่บนหัวกูเนี่ย จะโชว์ให้ได้เลยว่าตัวเองมีมีเทสอี
เออใช่ ขอพื้นที่ส่วนหนึ่งนะเขาเพราะว่ามันต้องแบบนึกออกมันมีค่าเช่าที่นะ
ต้องอวดให้ได้เลยต้องอวดให้ได้เลยชีวิตนี้มีเทสทั้งอุ้ยโปโลอีมอตัวนี้แม่งเราอยากตีให้มันตายได้สักทีเมื่อไหร่มันจะตายสักที
สำหรับคนที่ถามเข้ามานะหนุ่มๆที่ถามเข้ามานะคะCherBomBay เป็นรุกนะคะเป็นผู้ชายแท้เนาะ
<chuckles>
ไม่ได้ชอบผู้ชายด้วยกันนะคะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะน้องโปโลแบบ
อื
พูดแทนเพื่อนเนาะขออนุญาตพูดแทนเพื่อนเนาะเพื่อนเป็นชายแท้ค่ะเพื่อนเป็นผู้ชายที่เล่นด้วยกันมานะส่วนหญิงแท้ก็เป็นน้องโปโลนะถ้าจะจีบจีบน้องโปโลดีกว่านะคะขออนุญาตว่าตรงนี้เนาะ
ม อีเลว <chuckles> หญิงแท้เลยหญิงแท้เท่านั้นเลยโปโลมีอะไรให้ลงอีกมั้ยเนี่ยหมดแล้วปะเนี่ย หมดยัง
เหลือธนาธร
โปโลหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ธนาธรไหวเหรอ
ธนาธรไม่ดีกว่าไม่วันหน้าเนาะวันหน้าวันหน้า
เออ เหลืออะไรอีกอะ
แม่ลงหอดาวแต่หอดาวเราก็ลงไม่ได้ใช่ไหมหอดาวมันลงแค่ครั้งเดียวเนาะ
เออ ใช่ ลงอันนี้มา ตำนานบ้านโลกมึงลงยัง
ยังไม่ลงอะไร
ตำนานบ้านโลกไงลงยังยัง
ให้หนูไปช่วยเหรอ อ๋อบ้าโลกบ้าโลกลงครบแล้วค่ะ
แล้วเหลืออะไรอีกอะ
ไหน ทำไมวันนี้เราทำเร็วจังเลยอ่ะ
ก็ครบหมดแล้วเนี่ย
ไหนหนูขอดูก่อนนะว่า
โอ้ก็ครบหมดแล้วเนี่ย
กิว
Oracle ก็ผ่านแล้ว
ออราเคิลผ่านแล้วเอเลด
เหลือ เหลือ
อินฟินิตคอริดอร์
corridor ลง corridor ปะ
เออ สี่ทุ่มครึ่งทันไหมครึ่งชั่วโมงทันอยู่
ลงไง อ่ะอ่ะ
อ่ะคอริดอร์คอริดอร์
แต่กูเป็นห่วงไงกูเป็นห่วงไงนึกออกปะ
หัวเก่งนะ
อืม บอกครูโอ๊ตแบตจะหมดยังโปโลถามดิ ถามครูโอ๊ตเร็วแบตจะหมดยัง
ครูโอ๊ตขา แบตจะหมดยัง
เอาหัวมา ได้
ผู้ชายไม่ไว้ใจนะ รู้เลยทรงนี้นะคะผู้ชายบอกว่าไม่น่าจะรอดเนาะแบบนี้
<chuckles>
ขอเถอะ
โปโลอย่ามาเลว
<laughs>
อีเลวอีชั่ว โปโลทำอะไรอ่ะ
เอ้าแม่เราลงหมดแล้วนี่
ลงหมดแล้วอะไรยังไม่ได้ลงเลยอี corridor เนี่ยลงอะไร
เหลือหอคอยกลุ่มดาวกับสเปซไทม์เอาไว้ลงวันอื่นก็ได้
ก็ลงหมดแล้ว
หอคอยกลุ่มดาวเราลง
มีใครเล่นเล่น corridor ไม่เป็นไหมคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเก่งปะ
เราลง เก่งอยู่นะ เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
จริงเหรอ ครูโอ๊ตมันจะซื้อหมดเลยเหรอเนี่ยมันซื้อหมดเลยอ่ะดูดิ
ซื้อเก่งนะคะเก็บกดนะไม่เคยใช้ตังค์นะ
ซื้อเก่งมากซื้ออะไรไม่รู้เต็มไปหมด <chuckles> มันซื้ออะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะครูโอ๊ตมันซื้อของเต็มไปหมดเลยงงปะ ซื้อทำไมต้องซื้อเยอะขนาดนั้นนะ
โอ้เดี๋ยวนะ อาทิตย์นี้ ดันเคเขาให้อะไรอะเป็นของขวัญ ปลดล็อก8บวก6 ATK อุ๊ย ดันเคก็น่ากวาด
ฉันกวาดไปแล้วจ้า
กวาดดันเคดูก่อน
เล่นอยู่นะ
กวาดเก่งนะ บ้านยังไม่เคยกวาดขนาดนี้มาก่อนนะคะ
อืม โปโลแล้วทำไมมัน อีครูโอ๊ตมันซื้ออะไรแล้วมันได้เปิด map เลยอ่ะโปโล มึงครูโอ๊ตมันซื้ออะไรไม่รู้มันได้เปิด map เลยอ่ะ
ก็ซื้อเหมือนเราไม่ใช่หรอก็อันที่อัน
โปโลมึงไม่สนใจกูเลยอ่ะมึงไม่สนใจกูเลยอ่ะ
อ๋อ แลกของอยู่ขอโทษทีค่ะขอโทษนะน้องโวยวายนะน้องงอแงน้องฮอร์โมนตกนะคะ
มึงไม่สนใจกูอ่ะ
ไม่ฝัดข้อความนะคะไม่ฝัดข้อความขอเบอร์บอมเบย์เนาะมันไม่ได้นะเราจะมาเขาเสียแล้วนะเขาเสียชีวิตแล้วเนาะ
อีเลว
ไม่ขอวาร์ปนะคะไม่ขอวาร์ปนะ
โปโลทำไมอ่ะ
อะไรฮะ
ทำไมอ่ะทำไมครูโอ๊ตมันได้เปิด map เลยอ่ะมันซื้ออะไรอ่ะ ทำไมเรายังต้องแบบสุ่มการ์ดอ่ะมันซื้ออะไรอ่ะทำไมถึงได้เปิด map
ก็อาจจะมันมีซื้อโคมไฟเปล่า
โคมไฟเหี้ยอะไรโปโลพูดไปเรื่อยอีดอกเกมอะไรโคมไฟอ่ะ ปัญญาอ่อนเนาะ ซื้ออะไรโคมไฟเกี่ยว
อ่ะ ขอโทษค่ะหนูยอมรับว่าหนูพูดไปเรื่องจริงๆเมื่อกี้ <laughs> หนูตอบไปก่อน หนูตอบไปก่อนให้มันมีอะไร เพราะว่าหนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะแลกหมวกอะไรดี
โปโลมึงไม่สนใจกูอะมึงอะต้องสนใจกูดีนี่คือกูกำลังคุยกับมึงอยู่นะมึงเป็นไอ้นี่อยู่นะ
หนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะกวาดอะไรดี
มึงเป็นบุคคลอีกคนหนึ่งมึงต้องตั้งใจฟังกูมึงเข้าใจปะ
เกิดมาไม่เคยพูดกับเพื่อนนะ
การสื่อสาร101
เกิดมาไม่เคยพูดกับเพื่อนเลยนะชีวิตนี้ จะต้องเหงาอยู่คนเดียวเลยบนโลกเนี้ย เหงา มีบทบาทมีบทบาทครับ
ก็มึงสนใจกูหน่อยสิก็กูคุยกับมึงอะมึงจะให้กูคุยอยู่คนเดียวเหรอโปโลเดี๋ยวกูร้องไห้นะ
มีบทบาทขับเคลื่อนโลกเลยนะ เหงานะอยากพูดไปพูดที่นู่นนะ งาน Asian Summit นะคะไปพูดงาน Asian Summit นะ
โปโลมึงยืนอีดอกยืน AFK สันดานไม่ช่วยเพื่อนเลย
ไม่เป็นไรนะคะหนู
ยืนบวกตีบวกอีโปโลเฮี้ยมากยืนตีบวกคนอื่นเขาลงดันกัน โปโลเฮี้ยมาก
ขอโทษนะคะทุกคน
เฮี้ยมาก
เราไปเข้าห้องน้ำมาค่ะขอโทษนะครูโอ๊ต
โปโลเฮี้ยมากโปโลเขาลงดันมึงยืนตีบวกอ่ะ
โค้ชขอโทษนะคะเราไปเข้าห้องน้ำมา
เนี่ย โปโลตีบวกอะไรอ่ะ
ขอโทษนะคะ
ตีเก่งนะ
ขอโทษนะคะแม่ใช้ไปกรอกน้ำค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็เลยไม่ ได้ขยับตัวนะ
เลวมากเลวมาก
อุ๊ยโดนยาแมงมุม
สันดานเนี่ยคนไม่ติดตามเพราะว่ามึงไม่ตั้งใจเล่นโปโลนึกออกไหม เขาบอกว่าขอยกเลิกติดตามนะครับเนี่ย
คนที่มาดูเมื่อกี้อะค่ะ
กู ดูอะไรอยู่วะเนี่ย
คนที่มาดูเมื่อกี้บอกว่าอ๋อผมไปก่อนนะครับผมเป็นบอร์ดประกันสังคม
อืม
คุณโจมตีผม
นะ
ไปเลย เมื่อกี้
หรอ
แฟนคลับนะแฟนคลับเป็นบอร์ดประกันสังคมค่ะ
เลย เลย <laughs> โปโลมันทำไมมันแบบ พรุ่งนี้นอร่าบอร์ด
เออเรียกได้ว่า คอนเทนต์ เราต้องย้ายแนวไหมแม่เพราะบอสอีเนี่ยก็ไม่ค่อยว่างกัน ดูไม่ต้องย้ายหรอกเอาที่ว่างก็ได้
ยายทำไม น้องยายหรอ
เอาที่ว่างๆเนาะ
มันไม่มีใครตีบอสสูงๆเลยโปโล
ใช่เขาตีไม่ได้กัน ก็มีแต่พวกเรานี่แหละที่ทำได้นะ
จริง ก็มีแต่เราเท่านั้น
เรียกได้ว่านะ
มีแต่เราแต่เราเท่านั้น เท่านั้น ที่มีแต่เราเท่านั้น มึงง่วงไหม โปโลมึงง่วงไหม
ตอนนี้เหรอคะไม่ยังไม่ง่วงค่ะ แต่เสียใจนิดหน่อยที่ว่าเออคนกำลังเข้ามาดูเยอะแล้วแบบมันกระตุกอะ นิดเดียว
กระตุกอ่ะ